สวัสดีครับ นี่มาดูวิธีสั่งล้าง vivo วาย ยี่สิบเจ็ด ครับ นี่ผมปิดเครื่องอยู่ แล้วเราจะมาสั่งล้างกันนะครับ กดไปที่ ปุ่ม เด้งเสียง ปุ่มปิด ปุ่มปิดเปิด ปุ่มเร่งเสียง ลดเสียง พร้อมกัน นี่ครับ แล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้ ปุ่ม เร่งเสียง สาม เร่งเสียงเบาเสียง พร้อมกันแล้วก็ปุ่มปิดเปิด เข้ามาหน้านี้ปุ๊บ แล้วก็กดปุ่ม ผ่อนเสียง ปุ่มเบาเสียง กด ทีหนึ่ง หน้านี้ เรากดปุ่มเบาเสียงลงมา ให้มันมันอยู่ช่องล่าง กดเลื่อนลงมา ปุ่มเบาเสียงนะ นี่ครับ มันจะมาช่วงล่าง แล้วเราก็กด ปุ่มปิดเปิดไปทีหนึ่ง ปุ๊บ อ่า รอให้รีบูตก่อน นี่ครับ นี่ครับ เข้ามาหน้านี้แล้วกดไปที่คำว่า Clear Data นะครับ รูปแปรง นะรูปแปรง Clear Data กดไปเลยปุ๊บ แล้วกด Clear Data กดช่องบนก่อนปุ๊บ ปุ๊บ นะครับมันจะเห็นโอเราก็กดโอเค ปุ๊บเนี่ยเราสั่งล้างปุ๊บ แล้วกดย้อนกลับ กดตัวนี้นะครับนี่คือแยกย้อนกลับ ปุ๊บ นะครับ มากดช่องล่าง Clear Data แล้วมากด โอเคข้างล่าง นี่ครับมันก็จะสั่งล้าง รอมันรีบูตขึ้นมาก่อน นี่ครับมาหน้านี้เราก็กดกลับ กดตรง ขาวๆ นะครับแล้วกดลูกศรข้างบน กดลูกศรบนเลยปุ๊บ นะครับมันก็ จะย้อนมาอยู่หน้าเดิม แล้วกดข้างล่าง นี่คำว่า reset นะครับ นี่ reset กดเข้าไปเลยครับปุ๊บ แล้วกด โอเคครับ กดโอเคเลย ปุ๊บนี่ครับ รอให้มัน รีบูตขึ้นมาใหม่ จะต้องใช้เวลาสักครู่นะครับ จะสั่งล้างให้หมด ใช้เวลาสักครู่นะครับ อาจจะมีเวลาสักหน่อยครับ น่าต้องสั่งล้าง ดูกันยาวๆเลยครับ จะนานหน่อยนะครับ สั่งล้างรหัสให้หมดเกลี้ยงเลยครับ เหมือน คืนค่าโรงงาน เป็นเครื่องใหม่เลยครับ นี่ครับเมื่อวานนี้ก็ล้างเสร็จแล้ว ครับ กดไปดูเรื่อยๆ นั่นก็คือเนี่ยหน้านี้สวัสดี ทีนี้เราต้องไปตั้งค่าแล้ว ใครครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด คอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ